ยิ่งกว่าละคร หนุ่มเดนมาร์กบินลัดฟ้าข้ามทวีปมาที่ประเทศไทย เพื่อมาเจอฝาแฝดที่พลัดพรากกันกว่า 45 ปี เรื่องราวดีๆนี้ย้อนกลับไปเมื่อปี 2562 ค่ะ บ๊อบ หนุ่มชาวเดนมาร์ก ได้ตามหาบุญชูหรือฝาแฝดที่พลัดพรากกันจนเจอ จุดเริ่มต้นความพลัดพรากเกิดจากแม่ของพวกเขาเสียชีวิตหลังจากคลอดทั้งคู่ออกมา ส่วนพ่อก็เสียชีวิตไปแล้วเช่นกันค่ะ ทั้งคู่จึงได้รับการเลี้ยงดูจากป้าจนถึง 10 เดือน ในตอนนั้นบ๊อบเป็นเด็กที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ บวกกับป้าก็ดูแลทั้งสองไม่ไหว จึงมีบาทหลวงชาวเดนมาร์กได้มาขอรับบ๊อบไปเลี้ยงดูเป็นลูกบุญธรรม ส่วนบุญชูเองก็อยู่กับป้า นั่นจึงเป็นสาเหตุของความพลัดพรากค่ะ บ๊อบได้มารู้จักกับเพื่อนชาวไทยผ่านโซเชียล จึงขอให้เพื่อนช่วยเป็นธุระในการตามหาครอบครัวชาวไทยให้ โดยการตามหาจากข้อมูลของพ่อแม่และที่อยู่ที่เขามีอยู่ จนกระทั่งได้ข้อมูลของนายบุญชู บ๊อบก็บินลัดฟ้ามาที่ประเทศไทยทันทีค่ะ เมื่อทั้งคู่ได้เจอกันบอกเลยค่ะว่าไม่ต้องไปตรวจ DNA เพราะชัดเจนที่ใบหน้าแล้ว ซึ่งเรื่องราวนี้ได้ถูกเผยแพร่ผ่าน Facebook ของคุณพิชามนค่ะ ซึ่งเธอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีส่วนช่วยให้พี่น้องได้เจอกัน ถือเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยค่ะ แม้จะห่างกันไปนานแค่ไหน หรือไกลกันเท่าไหร่ แต่สายใยพี่น้องก็ยังไม่ขาดกัน